ไปส่งคุณพ่อก่อนนะคะ คุณพ่อจะไปก่อนนะคะ ตอนนี้
แม่คุณเพียงที่เธอขุด
คุณแม่ นะ
แม่เดี๋ยวไปที่สุด
โอ้เที่ยงคืน อีเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย ไปเลยค่ะสาวชุดแดงวันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์หนูใส่ชุดสีแดงมาส่งคุณพ่อไปทำงาน ย่าบ๊ายบาย บ๊ายบายมานะ
หนูจะไปรำแล้ว
อาร์ตเป็นคนขับนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายอาก่อน บ๊ายบาย วันนี้บ๊ายบาย
ปาดจะได้ไป อุ้ยแต่เลยเตือนแทะ
บ๊ายบายแบบว่า
ไปสองคนเลยนั่นนะ เออ เอออายเนาะ มา ไหวเลยไหมแม่สองเลยแม่เอาสองคนเลย ป๊าดเก่งจังเลย
อ้อนแดด เอาเด้อ
เดี๋ยวพอสิบนาทีมันห้าสองคนเหมือนเนาะ
สองเลยพี่น้อง บาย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 ยังลูกบายบายก่อน เข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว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 แดดแดดไหวเบนจะไม่ไหว เบนจะไม่ไหวไปเลย นู่นไปตรงกลางนู่นเลยไปเลยไปเลยใช้ความสามารถพิเศษ ไป ไป ไหวไหม ไหวไหม เฮ้ยบอดบอด
ไป เดินเข้าบ้านค่ะพี่ผ่องไปแล้ว
ไป ไปค่ะ
เอา
ย่าเอารองเท้าเข้าบ้านดิเอาไว้เอาไว้น้องเพชรน้องพลอยน้องพลอยรองเท้าเข้าโอ้ไปไปเอาออกมาไว้เอาออกมาไว้เอาออกมา เอาออกมา ไว้ไว้ไว้เอาเกือบใจมาเกือบใจมา เอาไปมา อีเมลอน เพลงนี้ได้อยู่